เอาละครับ ขอกล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม KARUMA XD นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า กับคอนเทนต์สุ่มตั๋วเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็จะสุ่มตั๋ว สองร้อย ใบนะครับ เป็นทางด้านตั๋วนี้นะ ตั๋วแดง สิบ ใบ แล้วก็ตั๋วเหลืองอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ใบนี่นะครับ จะสุ่มสองตั๋วนะครับ กับ ไอ ดี ดองของของเรานะ ขอบอกนะครับว่า ไอ ดี นี้เราเล่นเองนะ ก็แบบนานๆทีจะเข้ามาเล่นนะ แบบเข้ามาคุยเฉยๆนะ ก็ผมดองตั๋วดำไว้อยู่นะ ไอ ดี นี้นะ ก็มีร้อยเจ็ดสิบสองใบนะ ก็น่าจะดองไว้สุ่มสวยริวนะ ไอ ดี นี้นะ ก็ดองของไว้นะ ดองของไว้ทำคลิปอยู่นะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราถ้าพร้อมแล้วเราไปสุ่มตั๋วเลยดีกว่านะ ก็ไปดูกันเลย เอาละนะครับ งั้นเราเข้ามาที่สุ่มตั๋วนะ ก็เราไปดูที่ตั๋วแดงนะ ตั๋วแดงเราก็จะสุ่มตั๋ว ตัวตัวแดงก็เลยปะไปสุ่มตัวนี้แหละ ตู้เพิ่มเรทบอม เอ้ย เอาไหม ลองสุ่มตู้เพิ่มเรทบอมปะ จริงๆอยากจะไปสุ่มไอ้นี่เดาะสะเดาะไอ้นี่นะ สุ่มตัวเหลืองสะเดาะเคาะ แต่คงไม่ทันละ ไปสุ่มเลย ต่อยไป จังหวะนี้ไซตามะบินขึ้นไปต่อยแล้วเป็นประกายแสงสีอะไร สีม่วง โอเค โอเคครับเกม แล้วแต่เกมเลย อุ้ยม่วง ได้แม็กสายฟ้ากับ เอส อาร์ สองตัว เกลือแตกปะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปสุ่มตัวเหลืองกันดีกว่านะครับ ทีเด็ดนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ใบนะ คุณผู้ชมคิดว่าผมจะได้กี่ตัวลองเม้นต์มาก่อนวะ เม้นต์มาทายกันมา ทายถูกถือว่าเก่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ใบจะได้กี่ตัว ในตัวเหลือง เอ้ยผมเปิดเสียงเกมไหมนี่วะ ขอว่าแป๊บนึงนะ โอเคนะครับ เมื่อกี้ถ้ามีเสียงเกมเข้าก็ขออภัยนะครับ พอดีว่าลืมปิดเสียงเกมนะ ขออภัยด้วยเด้อถ้าเสียงเกมเข้านะครับ ไปต่อย ตะกายแสงสีม่วง สุดยอดความเกลือ ความเกลือนี่เป็นโน้หนึ่งจริงๆ ความเกลือเออสองตัวอีกแล้ว เอาจริงป่ะผมได้ตัวเหลืองมาสองใบแล้วอะ จากไอ้ตู้ตู้เหลืองอะได้ เอส อาร์ สองตัวถือว่าดวงดีอยู่นะ มีแววกดข้ามไป อือหือรู้เรื่อง ไปต่อ อีกสิบใบ เราจะแบบไม่ไม่ไม่แบบไม่มัวลำนะ ตรงนี้นะ ก็ขออนุญาตสุ่มแบบรัวๆเลย เราจะสุ่มไปให้หมดไปก่อน ไป ไปสุ่มอีกสิบใบ เอส อาร์ จะไม่ออกเลยเหรอวะ ขอสักตัว เว้ย กระตุกกระตุก กระตุกแบบนี้มีแวว แสงสีม่วง ประกายแสงสีม่วงมาทำไมต้องการสีเหลือง อุ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ เฮ้ยเฮ้ยคนดังที่ไหนมา คารุมะไง คนดังที่นี่ไง KARUMA XD ไง คนดัง ยาวยาวยาวไป กดไป เอาไอริปเปอร์ ไอกาก ไอไอสองดาบ ถ้ามีสองดาบไอถ้ามีสามดาบจะเจ๋งเลยเป็นโซโล แต่ช่างมันนะครับจังหวะนี้นะเราสุ่มไป กดข้ามไป เฮ้ยมีโหลดเมื่อกี้มีโอ้โห เอ เอส อาร์ ไม่ออก ไปต่อสิบใบนะ ไป ไปเลยก็ได้สิบใบ กดเลยกดข้ามไหม กดต่อยดีกว่า ใบที่เท่าไหร่นะไม่ได้นับเลยด้วย สุ่มไปนะครับจังหวะนี้แสงสีม่วงอีกแล้ว สีทองมีไหมวะ สีทองเกมมีไหมวะตู้เนี้ย เราสุ่มไปกี่ใบแล้วนะตัวเหลืองอะสุ่มไปหกสิบใบแล้วนะ ใบที่เจ็ดสิบ ร้อยใบขอสักตัวได้ไหมล่ะ จริงๆเอามาแล้วไม่ได้เล่นตู้ตัวเหลืองนะแต่ขอให้มันออกได้ไหมล่ะเกมอะ เกินไปละใบที่เก้าสิบป่ะ ถึงว่าใบที่แปดสิบใบที่แปดสิบ กดต่อยไป ไม่มีกระตุกแบบนี้แสงสีอะไรแสงสีอะไร แสงสี เรียบร้อยม่วง สวยครับ สวยครับเกม แล้วแต่นายเลยเกม ไปสิบใบ จังหวะนี้ไปใบที่เก้าสิบอันนี้ของจริง ใบที่เก้าสิบแล้วอะไรแล้วไงกด โอเคกดข้ามไม่ทัน ต่อยขึ้นไปใบที่เก้าสิบเป็นปากกาแสงสีม่วง โอ้ยใบที่หนึ่งร้อยแล้วนะ เหลือร้อยใบแล้วนะตรงนี้นะก็เดี๋ยวไปสุ่มกันร้อยใบเลย ร้อยใบ จังหวะนี้ ไม่มีม่วงไม่มีเหลืองไม่มีอะไรเลยใบที่หนึ่งร้อย ไปถึงใบที่หนึ่งร้อยสิบนะ ตรงนี้เราไปสุ่มใบที่หนึ่งร้อยสิบกันนะ ไปกดข้าม เฮ้ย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 เมื่อกี้มีกระตุกเมื่อกี้มีกระตุก เมื่อกี้มีกระตุกแล้วเป็นแสงสีม่วงโอเค กระตุกไหมวะ กระตุกไหมวะ ด้วยความยินดีโอเคหน้ากากเอ้ย เมื่อกี้หน้ากากหวานน้ำแม่กลเหรอ จอมโจรคิดนี่ว่ะเหมือนปะเหมือนปะเหมือนจอมโจรคิดปะ หรือว่าผมเบียวไปเองวะ ไปนะครับจังหวะนี้เหลือสิเหลือเจ็ดสิบใบแล้วนะ ใบที่เท่าไหร่เนี่ย อุ้ยม่วง หนวดขาวปะเนี่ย หนวดขาวมีหนวดยาว แต่นี่หนวดดำไม่ใช่ สุ่มแบบแบบไม่มีโก้ กดข้ามเอ้ยสุ่มเลย โอ้โหเมื่อกี้จะไปกดกดข้ามแต่มือเผลอไปโดนสุ่มเลย นั่นแหละม่วง ร้อยเก้าสิบใบเราจะไม่ได้ทองสักทองนี่อันนี้ก็เวอร์เกินไปละ จริงๆมันจะเวอร์เกินไปละไม่ได้สักทองอ่ะมันก็เวอร์เกินพี่ชาย ก็ ไปอีกไปอีก ไปอีก ไปอีก จังหวะนี้ ฟ้าล้วน ทำไมวะเกมมันชอบสีฟ้าเหรอ หรือว่าเราเกลือวะ รถเกลือความหน้าบ้านไหมน่ะ ผมว่าใช่รถเกลือ รถเกลือกำลังคว่ำหน้าบ้านผมจังหวะนี้ ไป เหลือสี่สิบใบแล้วใช่ไหมเนี่ยสี่สิบใบจริงๆนะ ก็ประมาณใบที่ร้อยห้าสิบแล้วนะ ใบที่ร้อยหกสิบ สองร้อยใบจะไม่ได้สักทองมันก็ เวอร์ไป กดสุ่มไป ไซตามะต่อยแสงสีทองจงออก เอาม่วงไปก่อน ไอเกมดีคุณภาพดีเอ้ย ไปที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ไปที่ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบประมาณนั้น กดข้าม กดข้าม โอเคไปที่ร้อยเจ็ดสิบจริงๆแล้ว อีกยี่สิบใบผมขอกดแบบสุ่มเลยนะ เกลือจริงๆ ความเกลือนี่มันคืออะไร ราชาเกลือ ราชาเกลือต้องแย่งกันแล้วล่ะ ผมว่าผมได้เป็นแน่นอนราชาเกลือ นั่นแหละ นั่นแหละ ราชาเกลือ จะได้เป็นสักที นั่นแหละ นั่นแหละ โอเค ม่วงไปสอง ไป ขอสักทอง ขอสักทองได้ไหมรอบสุดท้าย รอบสุดท้าย มองหน้าซาตามะดีๆ แล้วก็ต่อย ไป ก็ต่อยไปเอ้ยแสงสีทองไหม โอเคฟ้า ชิว จี เอ็ม ชอบคนชื่อฟ้าเลยไงวะ มีแต่แสงสีฟ้า แล้วก็มีตัวเขียวมาสองตัว เยี่ยมยอด ไอ้เขียว เอาละครับหลังจากเราไปไปสุ่มตั๋วกันมาแล้วนะ ไปสุ่มตั๋วมาสองร้อยใบนะ ก็นั่นแหละครับ ตามระบบ ไม่มีสักทอง สภาพเกมคุณภาพดี ไม่มีสักทองเลย แบบ ทองแบบไม่ออกสักตัวนะ แบบตัวเหลืองแล้วก็ตัวแดงนะ เดี๋ยวถ้าผมกำลังทำไอดีอยู่นะตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวดองตัวแดงไว้สุ่มนะตอนนี้นะ จะดองตัวแดงกับตัวเหลืองรวมกันสักสามร้อย ตัวแดงสักห้าสิบใบมาสุ่มเยอะหน่อย เดี๋ยวดองให้ เดี๋ยวดองให้ น่าจะไม่ใช่ไอดีนี้นะ เป็นไอดีอื่นนะ ผมเล่นหลายไอดีอยู่นะ เดี๋ยวดองตัวแดงมาสุ่มให้ดูนะครับ ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตพลังตัวรองกันดีกว่า ในเซิร์ฟเวอร์ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า นะ อันดับเซิร์ฟนี้ก็อยู่ที่เจ็ดร้อยนะ โอ้โห เราไม่ได้ดันเลย ดูดิพลังงานเต็มอยู่เลย พันด่านนะครับ ก็อยู่ที่เก้าร้อยนะ ตัวละครสุดแกร่งก็อยู่ที่เก้าร้อย ส่วนกิลก็อยู่ที่ยี่สิบแปดนะ ส่วนทีมนะ ไปดูทีมกัน ก็มีพี่ดำนะ แต่จะบอกให้ว่าไม่ใช่พี่ดำ เอส อาร์ บวก แต่เป็นพี่ดำธรรมดา พี่ดำ เอส อาร์ กับ ฟีนิกแมน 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 แล้วก็โซนิกนะครับ โซนิกยู เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่โซนิก ยู อาร์ โซนิก เอส อาร์ ปลุกตื่น แล้วก็มีจักรพรรดิเด็กนะครับ แล้วก็มีราชา ราชาทะเลลึก กับหน้ากากหวานนะครับ เกือบพูดราชาใต้ดินแล้วไงล่ะ ไอยำ ไอยำซีฟู้ดเอ้ย เอาละครับ หลังจากวันนี้นะ เกมก็ได้มีการอัปเดตไปทั้งวันเลยนะ ก็เกือบครึ่งวันอะ เปิดประมาณบ่ายสามนะ หลังจากอัปเดตมีอะไรเข้ามาเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ เรียลไทม์ ตกใจแน่นอน แต่ก็น่าจะเห็นกันแล้วล่ะ นี่ โซนิกร่าง ยู อาร์ เข้าแล้ว มีให้เล่นใน real time นะ แต่ว่า เข้าวันที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปสุ่มโซนิกด้วย เนี่ย ทำคลิปสุ่มโซนิก ยู อาร์ เลย แล้วเข้าแล้วด้วยไง โซนิก ยู อาร์ ก็ นั่นแหละครับ ใครที่แบบอยากเล่นมาเล่นก่อนนะ ก็เข้ามาได้หมดโดย real time นะครับ แล้วก็มาลองเล่นโซนิก ยู อาร์ ได้นะ นี่ มาลองใช้ skill มันดูก่อนสำหรับใครที่แบบไม่นี่นะ เพราะมันเปิดให้เล่นฟรีอยู่นะตอนนี้นะ ก็สามารถเล่นได้ทุกคนนะ สำหรับ Sonic ยู อาร์ นะครับ ตรงนี้นะ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราไม่ค่อยทำ quest ไม่ทำอะไรเลย ดูสิ เดี๋ยวผมมาทำนะ อัดคลิปเสร็จเดี๋ยวผมไล่ทำ quest ทั้งหมด แล้วก็ ก่อนจะไปไม่ต้องมาบอกว่ารักไม่ใช่ ก่อนจะไปนะครับ จากคลิปนี้นะ ไปตีดีตัวเอง ไปลองว่าแบบไอดีหลักเราแข็งแกร่งขนาดไหนก็ไปลองสักหน่อย ไป แล้วก็ โซนิกฝั่งใครเปิดก่อนเนี่ย รออะไรโซนิกฝั่งเขาเปิดก่อน สภาพแต่เขาเปิดมาทั้งสามตัว ฝั่งซิงเอามาที่ซีฟู้ดเราลงมานอนแดน แล้วก็ทัตสึมากิมา หายทั้งทีมไหม ติดพี่ดำไม่ย่อท้อ สวย พี่ดำยืน ยืน ยืนอยู่ พี่ดำยังยืนอยู่ แข็งแกร่ง พี่ดำกูแข็งแกร่ง ทัตสึมากิปลดขยี้มาจังหวะนี้ สีมองทอง เรียบร้อยนะครับ เป็นอดีตที่เก่งนะ คนนี้นะแบบเก่งจริง เห็นไหมนะ เข้ามาอย่างนี้ก็กดไลค์ เก่งจัด คนนี้เก่ง กดไลค์ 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 กดไลค์ไปเลย เก่งจริง เอาละครับ หลังจากที่เราไปสุ่มตั๋วมาสองร้อยใบนะ แล้วก็ไปดูพาไปดูโซนิกมานะ โซนิกในดูแลไทม์นะ แล้วก็ไปตีคนมานะครับ หลังจากนั้นนะ ก็ นี่บรรยากาศเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยสิบห้า คนอย่างเยอะ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะ ดูคนดิ เฮ้ยตีหนึ่งเนี่ยมัน on ทำอะไรกันเนี่ย ไม่หลับไม่นอน สุดยอดจริงๆ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ